กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่องทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงเหตุการณ์หนึ่งนะที่เกิดขึ้นน่าจะเร็ววันนี้นะเพราะว่า <laughs> ผมก็ดูคลิปของนาทีนะเกี่ยวกับตอไหลนะตอไหลมันพูดถึงที่ไปที่มาของข้าว111กระสอบนะก็ถ้าไม่คือความจริงนี่ที่เราอยู่ในคดีเนี่ยที่เรามาเจาะแจ๊ะในคดีเขาเนี่ยพ่อรู้อยู่นะว่ามันเป็นแบบนี้แหละแบบตอไหลนี่แหละพูดเพียงแต่ว่ารายละเอียดมันไม่ลึกอย่างนี้มันไม่ลึกอย่างนี้ก็คิดอยู่ก็ไม่คิดอยู่แหละก็รู้อยู่ว่าข้าวมาจากไหนส่วนไปไหนนี่ไม่รู้นะไปไหนนี่เห็นแต่แอดหนิงใช่ไหมถามหาอยู่ไม่รู้ไปไหนไม่ได้ฟังต่อด้วยแต่ปัญหาผมนี่คือผมคิดว่าเอ้าดูแล้วเนี่ยการมาพูดของตอไหลเนี่ยมันเป็นยังไงอ่ะมันมีผลอย่างไรไหมบางคนนี่ก็จะคิดไปเยอะเหมือนกับคิดไปลึกอะนะก็ถือว่าผมมาคุยกับเพื่อนๆกันแล้วกันส่วนว่าเป็นหน้าที่ใครใครจะทำอย่างไรหรือไม่เนี่ยมันเป็นเรื่องของเขานะคนก็อยากจะถามว่าเอ้าก็เห็นน่าจะเห็นช่องใหม่ชาละวันนะเอามาโพสต์เรื่องการเบิกความของพยานต่างๆซึ่งมีทั้งจำเลยมีทั้งผู้สูญเสียนะก็ถ้าผมจำไม่ผิดก็มีของผู้สูญเสียนี่ได้เบิกความถึงข้าว111กระสอบนี่ซึ่งมีการถามน่าจะเป็นการถามค้านของทนายนะตอบคำถามค้านน่าจะเป็นว่า FC ส่งให้ประมาณนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดหรืออย่างไรพวกเราก็เม้นมาดูนะประเด็นมันอยู่ตรงไหนอ่ะประเด็นมันอยู่ตรงว่าการตอบคำถามค้านของทนายในศาลนะมันไม่ตรงกับไอ้เขาเรียกว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์คนที่รู้เรื่องอะนะคือประจักษ์พยานนะว่าใครเป็นคนจะเป็นคนส่งข้าวมาให้อะไรทำนองนี้ก็คือตอไหลนั่นเองวันนี้ตอไหลมาพูดออกคลิปก็แน่นอนนะครับคนดูดคลิปเขาก็ดูดมาหรือคนอยากใช้ประโยชน์จากคลิปก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก๊อปปี้ไว้เนาะเพราะว่า เมื่อไปสังเกตแล้วเมื่อไปดูแล้วเนี่ย ที่มาของข้าวเนี่ยมันไม่ตรงกันนะ ตอไหลพูดก็เป็นแบบหนึ่ง แล้วก็การเบิกความของ ผู้สูญเสียเนี่ย ในห้องพิจารณาในการตอบคำถามค้านก็คือตอบอีกอย่างหนึ่ง ปัญหาที่เราอยากมองนะตอนนี้ก็คือเบิกความเท็จหรือเปล่า แบบนี้เบิกความเท็จหรือเปล่า อันนี้เนี่ย แน่นอนนะ การเบิกความว่า FC ส่งมาให้นี่ FC ส่งมาให้ FC เป็นตำรวจเหรอหรืออะไร ก็ คือพูดง่ายๆคือ ตอไหลนี่เป็นการพูดของตอไหลเป็นการยืนยันว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ว่าคนที่ส่งข้าวให้นี่คือใครส่งจำนวนเท่าไหร่ ให้บ้านไหน เนี่ย นี่คือเขาเล่ายืนยันเขายืนยันเพราะว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์พูดภาษากฎหมายว่าประจักษ์พยานนะ แต่การไปเบิกมันแตกต่างกับการไปเบิกความในศาล มันก็เลยทำให้ผมนี่คิดไปว่าเอ๊ะนี่เบิกความเท็จหรือเปล่า เรามาลองศึกษากันเรื่องการเบิกความเท็จอีกทีหนึ่งนะ มาตรา 177 ผู้ใดเบิกความอันเป็นเท็จในการพิจารณาคดีต่อศาล ถ้าความเท็จนั้นเป็นข้อสำคัญในคดีต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน5ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ วรรค 2ถ้าความผิดดังกล่าวในวรรคแรกได้กระทำในการพิจารณาคดีอาญาผู้กระทำต้องรับโทษจำคุกไม่เกิน7ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท ดูแล้วเนี่ย ในมาตรา 177 สิ่งที่จะต้องเอามาวิเคราะห์ถ้าเกิดมีการ ฟ้องผู้เบิกความนี่ ว่าเบิกความเท็จนี่ก็คือ ข้อความที่เบิกความนั้นสำคัญในคดีหรือไม่ อันนี้นี่ผม ไม่ชี้ชัดนะว่าการเบิกความว่า ข้าวมาจาก FC โดยความจริงแล้วมาจาก เจ้าที่ระดับสูงเหมือนที่ตอไหลเป็นคนยืนยันนะอันนี้นี่เราต้องพูดถึงเรื่องพยานหลักฐานก่อน พยานหลักฐานถ้ามีการฟ้องร้องก็ต้องเอาตอไหลขึ้นไปเบิกความ ถ้าไม่เบิกความ ถ้าเบิกความแล้วไม่เหมือนกับพูดไว้ในคลิป ก็แล้วแต่ที่ <laughs> จะมีเรื่องมีราวไปเรื่อยๆถ้ามีนะแต่ถ้าไม่มีล่ะเขาไม่เอาเรื่องกันก็ไม่มีนะครับการฟ้องร้องนี่มันต้องอยู่ที่ว่าผู้เสียหายหรือผู้มีส่วนได้เสียเขาจะนำคดีขึ้นสู่ศาล ทีนี้ถามว่า แล้วที่เขาพูดเบิกความว่าส่งมาจาก FC กับความจริงคือส่งมาจากเจ้าหน้าที่ระดับสูงเนี่ย มันเป็นข้อความนี้นี่มันเป็นข้อความสำคัญในคดีไหม เพราะว่า 177 ก็บอกว่าถ้าความเท็จนั้นเป็นข้อสำคัญในคดี ในความคิดผมนะ การที่ทนายได้ถามค้าน หรือเอาพยานเข้าเบิกก็ตามนะในแนวทางไหนเนี่ยในคดีอาญาย่อมมีส่วนเนี่ยที่จะทำให้ สิ่งที่นำขึ้นนี่เป็นความในสำคัญเป็นความสำคัญในคดีอาจจะไม่สำคัญแบบ 100% คือตัวเขาโดดๆนะแต่คดีอาญาทุกส่วนนะมันมีการประกอบกันเหมือนกับจะลงโทษก็ประกอบกันจากความเชื่อแบบนั้นแบบนี้พยานแบบนั้นแบบนี้นี่ก็เหมือนกันหากพยานตัวนี้เนี่ยตัดไป ข้อต่อสู้ของโจทก์ของจำเลยเนี่ย เป็นว่ายังไงมีส่วนเจ้าหน้าที่ มีส่วนเกี่ยวพันแค่ไหนอย่างไร หรือไม่เนี่ยข้อความนี้เนี่ยการเบิกความในครั้งนี้ในเหตุการณ์ตัวนี้เนี่ยก็เป็นข้อสำคัญในคดีแต่พูดโดยรวมโดยสรุปเลยนะในความคิดผมถ้าทนายได้ตั้งประเด็นขึ้นถามนี่นะ มันต้องเป็นข้อความในสำคัญในคดีอยู่แล้วในความคิดผมนะซึ่งตัวผู้ถามย่อมอธิบายได้ว่าสำคัญอย่างไร แล้วก็ในคดีแบบนี้เนี่ยโดยเฉพาะจำเลยแพ้คดีเนี่ย การที่จะทำลายน้ำหนักโจทก์ได้มาก โดยเฉพาะในศาลชั้นต่อๆไปเนี่ย ก็คือมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยก็คือการเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าจำเลยได้เบิกความเท็จต่อศาลแล้ว ในครั้งหนึ่งซึ่งศาลสูงก็อาจจะได้พิจารณานะว่าการเบิกความที่ใช้เป็นองค์ประกอบใน แรกๆในชั้นแรกเนี่ย จะเป็นองค์ประกอบในการต่อสู้ของทนายจำเลย คือตัวจำเลย หรือว่าเป็นองค์ประกอบในการ กล่าวหา ของโจทก์ก็ตามย่อมเป็นข้อสำคัญในคดีนะในความคิดผม ส่วนการดำเนินการนี่ ผมคงไม่เกี่ยวนะ <laughs> ใครจะดำเนินการหรือไม่เพียงแต่ว่า เดี๋ยวนี้ชี้ มาชี้นะ ตามการวิเคราะห์ว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ย ก็คือพูดในศาลไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนะเพราะว่ามีคนยืนยันข้อเท็จจริงข้างนอกว่าข้อเท็จจริงเป็นแบบนี้และตัวเองก็ได้ไปนั่งฟังด้วยว่าข้อเท็จจริงเกิดขึ้นอย่างไร นะรวมทั้งมีหลายคนอะไรเขาอ้างไปนี่ตอไหล เขาพูดถามว่า ตอไหลก่อเหตุไหมไม่รู้สิ <laughs> แต่ไม่รู้นะผมในความคิดผมนี่คำสาบานนี่ มีได้ทุกช็อตนะ คำสาบานนี่อาจจะทำให้ ผู้เกี่ยวข้องนี่ เกิดความล่มจมตามคำสาบานได้ทุกส่วนทุกครั้ง แน่นอนถ้าตัวนี้เนี่ยเกิดมีคดีขึ้นมาล่ะฟ้องขึ้นมาใครเป็นจำเลยในศาลเนี่ย ไม่มีใครจะโชคดีหรอกครับมันเป็นโชคร้ายทั้งนั้นแหละ ถ้าผู้สูญเสียถูกฟ้องในกรณีนี้ โอ้ก็ยิ่งหนักนะครับไม่ใช่ฟ้องหย่านะเพราะที่จะว่าเป็นแพ่งนี่เป็นอาญานะครับอัตราโทษ อาจจะดูว่าปรับ 140,000 โอ้เงินฉันมีเยอะตัวหน้าแหละครับที่ใช้เงินแทนไม่ได้นะจำคุก7 ปีเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็ยังครอบไปถึงการ สาบานแช่งชักกันอยู่นะแต่ถามว่าวันนี้เนี่ยเรามาวิเคราะห์ว่านี่เป็นความเท็จหรือไม่เมื่อมีคนยืนยันต่างไปจากที่เบิกความในศาลคือเบิกความในศาลว่า อะไรนะFC ส่งให้ แต่การที่ตอไหลมายืนยัน เผาพี่สาวตัวเองนี่ก็บอกว่าใครส่งให้เจ้าหน้าที่ใช่ไหม นี่มันแตกต่างกันอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเป็นประเด็นสำคัญในคดีหรือไม่ก็ได้วิเคราะห์ไปแล้วว่าประเด็นสำคัญในคดีคือประเด็นที่จะไปเป็นองค์ประกอบในการลงโทษหรือ ยกฟ้องจำเลยนะ เพราะฉะนั้นนี่ พูดรวบรัดก็คือถ้าไม่สำคัญทนายคงไม่ถามค้านไว้ นะครับ เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรไม่รู้วันนี้เรามาวิเคราะห์เพราะว่ามีเหตุการณ์ขึ้นมาใหม่ ตอไหลมายืนยันแบบนี้ ซึ่งน่าจะเป็นครั้งแรกนะผมเพิ่งได้เคยได้ยินว่า เป็นการยืนยันแต่ก่อนที่พวกเรานี่ก็คือคาดว่าได้ยินว่าเราก็เห็นนะครับอยู่ ช่องอะไรนะช่อง Facebook โพสต์สมัยก่อนก่อนที่จะลบนะดีใจคนนั้นกราบขอบคุณคนนี้นี่เราได้เห็นเพียงแต่ว่า ไอ้นั่นเป็นพยานหลักฐานซึ่งลบไปแล้ว นะหรือจะมีหรือไม่ก็ไม่รู้ ก็แต่ตอนนี้นี่มีพยานใหม่ขึ้นมาแล้วมีตัวยืนยันด้วยซ้ำไป อันนี้นี่อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ ธารน้ำเล็กๆไหลขึ้น ไหลลงไป ก่อความ ชิบหายวายป่วงให้ แก่บางคนได้นะ แต่มันก็อยู่ที่ใครล่ะจะฟ้อง อันนี้ถามผมผม ก็ขอบอกว่าผมไม่รู้นะว่าใครจะฟ้อง ในส่วนตัวก็คือคนที่มีส่วนได้เสียและฟ้องถามว่าใครจำเลยก็เสียหายถ้า องค์ประกอบในคำพูดที่ต่อว่า FC ส่งมาให้เนี่ย มันขัดแย้งกับ สิ่งที่ทนายอยากพาสู้ก็คือความเกี่ยวพันใกล้ชิดกันของเจ้าหน้าที่ต่อ ต่อการมีคดี ไม่ใช่การมีคดีสิ ต่อการ ยังไงอ่ะ มันสัมพันธ์กับคดีนี้ก็แล้วกันนะ ประมาณนี้ ส่วนว่าจะใช้ถ้อยคำอย่างไรเนี่ย มันก็ให้เป็นอนาคต วันนี้นี่พูดไปถามว่า จะมีการฟ้องร้องนำดำเนินคดีอะไรไหมเนี่ย ก็แล้วแต่เราเห็นความชัดเจนในจุดนี้ก็เลยมาพูดนะว่านี่เป็นการเบิกความเท็จ แล้วในความคิดผมก็วิเคราะห์ว่าการเบิกความเท็จตัวนี้เป็นข้อสำคัญในคดี โอเคนะครับ วันนี้เราก็จะรอดูไปว่าแป้งมันจะใส่ <laughs> มันจะจุ่มระเบิดใส่ใครหรือเปล่าตอนนี้ มีความสุขทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ